ดีเนาะ มื้อนี้สาวหงกะสิไปเก็บหมากม่วงเนาะ ตอนนี้กำลังพากันมาฮอดกลางดงแล้วเนาะ พากันออกมาได้ไกลเติบแล้ว แต่กะยังบ่ทันละใกล้สิฮอดดอกเนาะ เพราะว่ามันไกล ไปกลับนี่ประมาณ 7-8 หลักพู้นล่ะ แต่ตอนนี้สาวหงกะกำลังออกไป ตอนนี้ กำลังขี่รถออกไปกับน้องตั้นคือเก่าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้ออกมาฮอดดงแล้ว ตอนนี้กะมีคนมานำหลังอีกกะหลายเติบ เพราะว่าเขาเจ้าน่ะมาหาเห็ด แต่สาวหงน่ะสิไปเก็บหมากม่วง เพราะว่าฝนมันตก เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงแล้วกะลมพร้อมเนาะ คิดว่าหมากม่วงมันสิหล่น เพราะว่าหมากม่วงมันอยู่เซเนาะ มันแบบว่ามันบ่มีผู้ใดเก็บ ตอนนี้สาวหงกะกำลังขี่รถออกไปเนาะ ทางรถเนาะกะบ่ดีปานใด เต้นไปตึกตักตึกตัก มันแบบเด้งดึงเด้งดึงดี เสียงรถกะอีดออดอีดออดอีดออด อ้อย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  ทางหน้ามีขัว <laughs> ขัวน้อย ขัวน้อย ตอนนี้สาวหงก็มาใกล้สิฮอดแล้วเนาะ ใกล้สิฮอดบ่อนสาวหงสิมาเก็บหมากม่วง สาวหงสิมาเก็บหมากม่วงอยู่แคมเซ นี่ก็เฮาก็สิมาฮอดเถียงนาเขาเจ้าเนาะ ฮอดเถียงนาเขาเจ้าแล้วกะสิเลาะลงเซอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดเตาเนาะ เตาอบ นี่ก็คือทางเข้าป่าไผ่ นี่ก็คือหนทางเข้าป่าไผ่เนาะ ทางก็บ่เป็นปานใด เพราะว่ามันคนบ่ค่อยเที่ยว ตอนนี้ก็เริ่มฮอดป่าไผ่แล้วเนาะ แล่นขึ้นไปเลยนี่ล่ะ แล่นไปเลยตามทางนี่ล่ะ อ้อยอ้อย <laughs> เด้งดึงดีขนาดเลย อ้อ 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 โอ้ แล่นเลย จอดอันนี้แหละ แถวฮ่มนี่แหละ โอ้ย นี่ตอนนี้สาวหงก็มาฮอดป่าไม้ ไผ่แล้วเนาะแต่ว่าบ่ได้มาหาหน่อไม้
นี่ว่าขึ้นเลย จะเบิ่งลูก
วันนี้สาวหงขึ้นเลยก็ขึ้น อันนี้สาวหงกะ แห่ตัวให้กันย่างตัวหมอนี่เนาะบ่ให้เฮาขี่นำ อันนี้สาวหงก็มาฮอดแล้วเนาะสิพากันไปหาเก็บมะม่วงบัดก็มาฮอดเซแล้วเนาะ นี่ก็เป็นสวนเขาเจ้า เขาเจ้าปลูกหมากเผ็ด ปลูกหมากพริก ลงไปไอ้หม้องนั้นสิเป็นเซเนาะ ฝั่ง นั้นสิมีแต่สวนกล้วยเขาเจ้า จักแล้ว ตอนนี้สาวหงก็สิไปเลาะหามะม่วงเนาะ เพราะว่าต้นมะม่วงมันอยู่แคมเซ นี่ก็หน่อไม้ เห็นหน่อไม้ก็สิเอาหน่อไม้เด้อ มื้อนี้เอาหน่อไม้มาแกง ต้นมะม่วงก็อยู่พู้นเนาะ เดี๋ยวสาวหงสิพาไปเบิ่ง เฮ้ แล้วตอนนี้ก็ยังบ่ทันเห็นต้นมะม่วงเนาะ แล้วก็พากันเก็บผักเก็บหน่อไม้ เห็นหน่อไม้ก็เอาเนาะ เห็นผักก็เอา แนวใดกินได้เอาหมด และอันนี้คือผักเนาะ ไปแกงใส่หน่อไม้ เห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้เด้อพี่น้อง นี่ น้องตันเป็นคนเก็บเนาะ พากันมาหามะม่วง แต่ว่ายังบ่ทันเห็นต้นมะม่วง เห็นหน่อไม้เอาหน่อไม้ก่อน เฮ็ดแต่หน่อใหญ่นะ หักหน่อใหญ่ก่อน ตัวนี้อันใหญ่เติบเนาะพี่น้อง เห็นบ่ เฮ้ เอาหักเอาเลิกๆ เพราะว่าสิได้เอาบ้องมานำ กะหากกม่วงพ้อแล้วเนาะ ตอนนี้กะหลานกำลังเก็บอยู่ นั่นคือต้นมะม่วงเนาะ ต้นก็ใหญ่เติบ หมากก็ดกเติบมา แต่ว่าเพื่อสาวหงสิหาต้นมะม่วงเห็น งัวมันมากินเบิดก่อนแหละ งัวมันกินไปเบิดเลย ตัวมันหล่น ยังเหลือก็ยังเหลือบ่หลายเนาะ สาวหงสิได้ขึ้นซันแล้วแหละบัดนี้ นี่หน่วยหนึ่ง มะม่วงกระสอ มาหาเลาะเก็บอยู่เซเนาะ ถือกระสอบมาใส่เอาอย่างดี มาบ่ทันงัว งัวกินเบิด มาสวย มาเลาะหาต้นมัน เพราะว่าต้นมันอยู่แคมเซเนาะ งัวมันกะเป็นงัวปล่อย งัวบ่ได้เลี้ยง หาเก็บเบิดแล้วเนาะ สาวหงว่าสาวหงสิขึ้นซัน สิขึ้นได้อยู่บ่เนาะ แล้วก็ต้นมันบักใหญ่ๆ หนึ่งเนาะ แต่ว่าขึ้นไปหั้นมันสิบ่มีง่า มันสิบ่มีง่าช่วงหนึ่ง สาวหงว่าสาวหงสิขึ้น อันนี้คือหน่อไม้สาวหงเนาะ ได้สิเต็มกะต่าน้อยแล้วเด้อ ยุงกะกินแล้ว บ่ มาแล้วต้นหนึ่งแล้วก็พากันเลาะมาอีก มาหาต้นต่อๆ ไปเนาะ เพราะว่าต้นนั้นมันหมากมันบ่หลาย ตอนนี้ก็มาพ้ออีกแล้วต้นທີສອງເນາະ. นี่ น้องตันเพิ่นกำลังเก็บใส่กระสอบอยู่เนาะ เอากระสอบมาใส่เอา ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วเนาะ ได้บักหลายเติบแล้ว ตัวอยู่นอกงัวกินเบิดเลย ใหญ่เนาะ ต้นมะม่วงต้นนี้ต้นบักใหญ่เลย หมากมันกะดกๆ ฮะ ตอนนี้สาวหงก็ลงมาส่องเบิ่งเซหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็สิพากันกลับเมือ เพราะว่าก็เก็บมาหลายต้นแล้ว ก็ได้หลายเติบแล้วเนาะ ประมาณตาหนึ่ง ตอนนี้น้องตันกำลังลงเก็บอยู่ เก็บอยู่ตะลิ่งเซเนาะ มันตกลงแคมตะลิ่งเซ แล้วก็ลงไปเก็บเอา บักเลิกเติบเนาะ ฟากฝั่งนั้นก็สิมีแต่เถียงนาน้อยเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าอยู่เซ อยู่ไฮ่อยู่นา หาปูหาปลา มาใส่เบิ่งนี่ เกือบเต็มกะต่าเนาะ แล้วตอนนี้ก็สิเอามาถอกโคมใส่กระสอบ ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วเนาะ แล้วก็สิพากันเมือบัดนี้ เพราะว่ามันสิหนักแล้ว เพราะว่าพากันย่างมาไกลเติบเนาะ ไกลจากรถมา นี่สาวหงก็สิกลับเมือแล้วเนาะ กระสอบมะม่วงก็สิไว้ทางหน้าเนาะ แล้วกะต่าหน่อไม้ไว้ทางหลัง เพราะว่ากระสอบมะม่วงมันใหญ่แล้วมันก็หนัก ตอนนี้สาวหงก็กลับออกมา ใกล้สิฮอดบ้านแล้วเนาะ เพราะว่าพากันขี่รถมาแต่โดนเติบแล้ว ตอนนี้สาวหงกะมาฮอดเฮือนแล้วจ้ ແລ່ນລົງໄປເຮືອນເຈົ້າເລີຍເດີ ແລ່ນລົງໄປເຮືອນເຈົ້າເລີຍ ເຮືອນເຈົ້າເລີຍ ເອົາໝາກມ່ວງໄປລົງ.
ໄປໜ້ອຍ
ເຂົ້າຮົ່ມ ເຂົ້າຮົ່ມ ເຂົ້າຮົ່ມພຸ້ນເລີຍ. ມາຮອດເຮືອນແລ້ວຈ້າ. ອາຢາ ກະຮອດແລ້ວ. ສາວກັບຫຼານເນາະ ກຳລັງພາກັນປາດໝາກມ່ວງ. ອ້ອຍ ຢ່າທຳຢ່າງນັ້ນ. ນີ້ວິທີເພິ່ນເຮັດມະມ່ວງແຜ່ນ ປາດຫົວມັນບີບເອົາ ແລ້ວກະເອົາມີດມາປາດ ປາດ ປາດອອກອີກເນາະ. ຈາກນີ້ແລ້ວ ເຮົາກະຊິເອົາໄປຕົ້ມ ໄປຂຽວ ເອົາໃຫ້ມັນບົກໆ ໃສ່ນ້ຳຕານໄປນຳແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງເອົາຢູ່ເນາະ ມັນກະໄດ້ທະລະເຄິ່ງໝໍ້ນ້ອຍຊ້ຳເນາະ. ໄປກ່ອນອັນນີ້ເນາະ ວ່າໂຕນີ້ເພິ່ນກຳລັງຄັ້ນຢູ່ ແລ້ວສາວຫົງຊິພາຂຶ້ນມາເບິ່ງເທິງເຮືອນເນາະ. ນີ້ ໂຕນີ້ໂຕຢູ່ເທິງເຮືອນ ໂຕທີ່ແບບວ່າເຮົາຕົ້ມແລ້ວ ເຮົາຂຽວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ແລ້ວກະນີ້ເອົາມາໃສ່ຜ້າໂຕກແບບນີ້ເນາະ ເອົາມາໃສ່ຜ້າໂຕກ ໂຕທີ່ເຮົາຕົ້ມເຮົາຂຽວແລ້ວ ໃສ່ຜ້າໂຕກ ແລ້ວກະເອົາຂຶ້ນໄປຕາກເນາະ. ໝ່ອງຕາກກະຄືພຸ້ນເນາະ ຢູ່ເທິງຫຼັງຄາ ເອົາຂຶ້ນໄປເທິງສັງກະສີນີ້ເລີຍ ເອົາຂຶ້ນໄປຫຼັງຄາເລີຍ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງຕາກແດດເບິດມື້ເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕາກແຫ້ງແລ້ວເນາະ ຄືໂຕນີ້ມັນແບບວ່າມັນກ້າມແລ້ວນີ້ ມັນກ້າມແລ້ວ ເຮົາກະຊິເອົາມີດມາແຫກເປັນສີ່ສ່ຽງ ແລ້ວກະກໍ ກໍ ກໍເຂົ້າເນາະ. ຕອນນີ້ຫຼານເອົາມືດິກໆຢູ່. ນີ້ ໂຕນີ້ເນາະ ມັນແບບວ່າໂຕນີ້ມັນກ້າມແລ້ວ ເຮົາກະຊິເອົາຂຶ້ນແບບນີ້ໄດ້ເນາະ ເຮົາຊິເອົາຂຶ້ນແບບນີ້ໄດ້ເລີຍ. ໂຕນີ້ແບບວ່າມັນກ້າມແລ້ວໂຕນີ້ ແລ້ວກະເກັບໄວ້ກິນດົນເນາະ ສາມາດເກັບໄວ້ກິນດົນໄດ້ ໂຕໃດທີ່ມັນກ້າມມັນແຫ້ງແລ້ວ. ອັນນີ້ແມ່ນເຮັດມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະ ອັນນີ້ເຮົາກຳລັງເອົາຂຶ້ນໄປຕາກ ມັນຍັງບໍ່ທັນລະກ້າມປານໃດ.
ຕົວມັນເຮັດແລ້ວ
ເຮົາກໍໄດ້ສາມສີ່ຈານ. ໂຕນີ້ແມ່ນໃນມືນ້ອງຕັນນີ້ ຄືແບບວ່າໂຕນີ້ມັນແຫ້ງແລ້ວເນາະ ໂຕນີ້ເຮົາແບບເຮົາເກັບໄວ້ແລ້ວ ຈົກມາໄວ້ແລ້ວ. ໂຕນີ້ແມ່ນເຮົາ ມັນແຫ້ງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນກໍເກັບໃສ່ຖົງຢາງໄວ້ແລ້ວເນາະ. ມັນກະເປັນແຜ່ນຢູ່ຄືກັນເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍເຂົ້າ ພາມາເບິ່ງຂັ້ນຕອນການຕົ້ມເນາະ ຕົ້ມຂ້ຽວເອົາຕັ້ງແຕ່ແບບວ່າໃຫ້ມັນແຂນໆເນາະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນແບບວ່າ ມັນຍັງເປັນນ້ຳຢູ່ເນາະ ໝໍ້ມັນກະຍັງພົດຕອກໆໆໆຢູ່. ເຮົາຊິຕົ້ມຂ້ຽວເອົາຈົນມັນໄດ້ມີແຕ່ເນື້ອ ມີແຕ່ແບບໃຫ້ມັນແຂນໆເລີຍເນາະ ແຕ່ອັນນີ້ມັນຍັງເປັນນ້ຳແລະໆໆຢູ່ ຕ້ອງໄດ້ແຕ່ເນື້ອມັນແຂນໆເລີຍ ຈັ່ງຊິໄດ້ເອົາໄປໃສ່ຜ້າໂຕກ ຫຼືວ່າໃສ່ໃບຕອງເນາະ. ໃສ່ໃບຕອງແລ້ວກໍເອົາໄປຕາກແດດໄວ້ຈັກສອງສາມແດດ ແລ້ວມັນກໍຊິແຫ້ງ. ເຮົາກໍຊິຄົນຕະຫຼອດເນາະ ເພາະວ່າຄັນບໍ່ຄົນມັນຊິຕິດໝໍ້ ກໍຊິໃຫ້ມັນພົດບອກໆໆ ແປັບໜຶ່ງແລ້ວກໍຂະລົນ ຂະລົນຕະຫຼອດເນາະ. ກໍຊິໃສ່ນ້ຳຕານຈັກໜ້ອຍ ເພື່ອແບບວ່າບໍ່ໃຫ້ມັນສົ້ມເນາະ ມັນຈັ່ງຊິໄດ້ອອກລົດຫວານໆ. ຄວັນ ຄວັນ ຢາກຈັບ. ຄລິບນີ້ກໍຄືຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປ ແລະ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ສາວຫົງນຳເດີ້.